โอเคก็ได้เลยอ่ะพี่แอนสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้พี่ก้องค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็เอิ่มดีใจครับที่ตอนนี้เอิ่มรายการ MCHOICE เอิ่ม Trainee นะครับ Road to Debut ก็ได้มี Press Con แล้วนะครับ เราตั้งใจที่จะปล่อยเอิ่มออกไปก่อน สาม อี พี ก่อนที่จะจัด Press Con เพื่อให้คนได้รู้ว่าตัวรายการจริงๆแล้วมันเกี่ยวกับอะไรแล้ววายของรายการมันเป็นแบบไหนก่อนที่จะมี Press Con ครับผม
ก่อนจะมาเป็นโปรเจกต์นี้แบบค่อนข้างยากไหมคะ
ผมว่ามันยากเรื่องเรื่องตัว member แหละครับเอาจริงๆก็ส่วนแล้วตัวตัวผมเองก็ไม่ได้เปิด cast หรือ audition อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเป็นเหมือนเจอคนนั้นเจอคนนี้มีคนแนะนำมาอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พอพอได้เจอตัวจริงพูดคุยกันปุ๊บเราคลิกกับเขาเราก็ต้องดูว่าเขาคลิกกับเราด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วถ้าเกิดเขาคลิกกับเราปุ๊บเขาคลิกกับ member คนอื่นด้วยไหมอะไรเงี้ยก็เป็นอะไรที่ที่ใช้เวลาเหมือนกันกว่าจะมาเป็นหกคนนี้ครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันมันเวลาทำให้เราจัดสรรได้ได้สิ่งที่ที่ลงตัวที่สุดแล้วก็เป็น best choice ครับผม
เรียกว่าอีกหนึ่งเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ท้าทายใช่ไหมคะ
ท้าทายมากครับ เพราะว่าเอาจริงตัวผมเองเนี่ยในชีวิตไม่เคยคิดเลยว่าจะมาทำจะจะก้าวเข้าเข้ามาสู่ area ที่เป็นเรื่องของเสียงดนตรีครับผมเพราะว่าเอิ่มทุกวันนี้ก็ยังต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะมากครับเอิ่มโชคดีที่เรามีโอกาสได้ทำพวกเบื้องหลังหรือว่าช่วยช่วยเอิ่มศิลปินคนอื่นๆมากับเอิ่มสังกัดอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นการที่ทำให้เรามีคนให้เราแบบยกหูหายกหูถามได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้เดินเดินทางมาแผนว่าตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มโปรเจกต์จนถึงวันนี้ค่ะพี่ก้องมันมันนานขนาดไหน
คือถ้าตั้งแต่ day one ผมเรียกว่าโปรเจกต์นี้มันเริ่มมาจากแซมแล้วกันครับก็เพราะว่าคือน้องกลับมาจากเกาหลีด้วย passion ยังไม่หมดด้วย ต่อให้ตัว contract ตรงนั้นกับโอกาสตรงนั้นมันมันมันจบแล้วอะไรอย่างเงี้ย พอเราได้เจอแต่แซมเป็นคนหนึ่งที่กว่าจะได้มาทำงานด้วยกันใช้เวลาใช้เวลานานเหมือนกันครับเอ่อคุยกับเขาคุยกับที่บ้านอะไรต่างๆ พอแซมเข้ามาปุ๊บด้วยโอกาสและเวลาด้วยมันพาเขาไปไปวนไปที่อื่นก่อน ก็คือไปเป็นนักแสดงก่อนครับ ก็แล้วหลังจากนั้นก็ซ้อมผมก็ส่งเขาเรียนร้องเรียนเต้นมาเรื่อยๆ จน member คนอื่นค่อยๆโผล่มาทีละคน ผมเลยรู้สึกว่าจังหวะชีวิตมันพาเราไปเจอเจอคนที่เราคิดว่ามัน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 เหมาะ แล้วก็พอเหมาะพอเจาะกับกับกับ opportunity ตรงนี้ด้วยครับ
อ่ะอย่างปอร์เช่เนาะน้องน้องน้องปอร์เช่เนาะก็เหมือนแบบมาเป็น produce
ครับผม
ให้ยังไงบ้างคะในหน้าที่
เป็น produce ฝั่งไทยครับผมก็ส่วนหลักเราจะเน้นไปดูว่าภาพรวมของเพลง demo มา เราจะทำไงให้เข้ากับน้องแล้วให้น้องสื่อสารมาดีที่สุดเป็นโอกาสแรกแล้วก็ยิ่งใหญ่สำหรับผมมากๆที่ที่ได้ดูภาพรวมให้เด็กๆในในเพลงในเพลงเอ่อรายการครั้งนี้นะปกติเพราะว่าเราทำให้วงตัวเองทำให้ตัวเองอาจจะมีไป feat บ้างแต่งนู่นนี่นั่นบ้างแต่นี่ดูภาพรวมใหญ่ ก็จะมีความเกรงนิดนึงตอนที่พี่ก้องติดต่อมา กลัวทำของของเขาพังเพราะว่าเราเราเรา
ไม่เลย
มันยากอะครับในการ
ครับ
การคุยเนาะแต่ว่าพอได้ทำงานจริงน้องๆทุกคนมีความตั้งใจและเก่งมากพี่ก้องก็ช่วยเหลือเต็มที่ก็เลยบอกว่าเออ คิดคอนเซ็ปต์นี้มาขายดูขายไปปุ๊บก็ผ่านก็เลยโอเค
ไม่งั้นเห็นพี่ก้องต่อไปพี่มองในเด้งเลย
ผมรับพี่ก้องตลอดเวลาเลยครับ
มีมีมีเล่นทรงนิดนึงครับเล่นทรงนิดนึง
เวลาเขาเปลี่ยนชื่อไลน์ไม่รู้ว่าชื่ออะไร ไม่ได้
ให้โจทย์กดดันหรือให้โจทย์ยากไหมคะตอนแรกพี่ก้อง
คือ ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยคือ อย่าง เพลงเพลงตัวรายการเนี่ย Masterpiece เนี่ยอย่างหนึ่งเลยที่ค่อนข้างชัดสำหรับน้องๆคนอื่นๆของทุกๆคนเลยคือ พอผมเลือกใครมาปุ๊บผมไว้ใจเขาร้อยเปอร์เซ็นต์คือผมรู้สึกว่า เรา เรา เอาเขามาทำ part part นี้แล้วอ่ะเรา มั่นใจว่าเขาทำ part นี้ได้ดีที่สุดจริงๆเขาทำได้ดีกว่าเราแน่นอนเราก็เลยเชื่อเขาร้อยเปอร์เซ็นต์คือปล่อยให้เขาคุยเลยแล้วก็เด็กๆเราก็รู้สึกว่า เพลงของเขาเองมันจะออกมาลงตัวที่สุดต่อเมื่อพวกเขาหกคนมี input แล้วก็มีการมีการสรุปกันด้วยตัวเขาเองว่าเขาชอบแบบนี้เขาโอเคที่ตรงนี้ถ้าเกิดเป็นผมเป็นคนเลือกมันจะกลายเป็นเพลงของผมไม่ใช่เพลงของพวกเขาอะครับก็เลยปล่อยเลยครับแล้วก็ part choreograph ผมก็ไว้ใจคนที่มารับหน้าที่นี้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันผมก็เลยรู้สึกว่า สองอย่าง ของคนที่เข้ามาร่วมโปรเจกต์เนี้ยออกมาแล้วมันทำให้ทุกอย่างออกมาลงตัวแล้วก็ออกมาเป็น best outcome ของของพวกเราครับผม
กับน้องๆมาก อ่ะแนะนำตัวใครใครเริ่มจากใคร ใครก่อนใครก่อนใครก่อน
ติวเตอร์ก่อนก็ได้ครับ
กันนะคะเดี๋ยวก่อนฝรั่ง
ครับผม